สวัสดีครับวันนี้ครับเราก็จะมาสปอยซีรีส์ที่มีชื่อเรื่องว่าดาบพิฆาตกลางหิมะจากนั้นก็มีเสียงเหยียบกิ่งไม้ดังขึ้นเฉินจือเป้าก็เลยบอกว่าเขารู้ว่าสีเฟิงเหนียนนั้นแอบซ่อนคมเอาไว้แต่ไม่ว่ายังไงเขาก็ไม่ยอมรับสีเฟิงเหนียนอยู่ดีสีเฟิงเหนียนก็เลยบอกไปว่าเขารู้ดีส่วนเฉินจือเป้าก็บอกไปว่าถ้ามีเรื่องอะไรถาโถมเข้ามาตัวเขาก็จะเป็นคนที่จะเผชิญหน้าเองและถ้าเรื่องนี้ยังผ่านไปไม่ได้ต่อไปจะรับช่วงเป่ยเหลียงต่อไปได้ยังไงสีเฟิงเหนียนก็เลยบอกว่าแล้วใครบอกว่าตัวเขานั้นจะรับช่วงต่อและในขณะที่เฉินจือเป้าได้เดินจากไปสีเฟิงเหนียนก็ได้ถามไปว่าถ้าสีเซียวไม่อยู่แล้วเป่ยเหลียงจะวุ่นวายไหมเฉินจือเป้าก็เลยบอกไปว่าถ้าตราบใดที่ตัวเขายังอยู่เป่ยเหลียงไม่มีทางวุ่นวายหลังจากที่เฉินจือเป้าได้ไปแล้วสีเฟิงเหนียนก็บอกให้เจียงหนีนั่นออกมาได้แล้วเมื่อเจียงหนีได้ออกมาแล้วสีเฟิงเหนียนก็ได้ขอบใจนางและก็บอกไปว่าที่นางจงใจทำให้เสียงดังเพราะกลัวว่าเฉินจือเป้านั้นจะลงมือแต่เจียงหนีก็ไม่จำเป็นต้องกังวลเพราะยังไงเฉินจือเป้าก็ไม่ลงมืออยู่แล้วและจากนั้นสีเฟิงเหนียนก็บอกให้เจียงหนีนั้นไปดูหนังสือที่ตากเอาไว้เมื่อเจียงหนีได้ไปแล้วสีเซียวก็เดินเข้ามาแล้วก็ถามสีเฟิงเหนียนไปว่าตอนนี้สบายใจขึ้นบ้างหรือยังสีเฟิงเหนียนก็เลยบอกว่านิ่งเอ๋อเหมยนั้นเป็นคนซื่อตรงถ้ายังไงก็ให้สีเซียวนั้นปล่อยตัวออกมาได้แล้วแต่สีเซียวก็บอกไปว่าเรื่องการลอบสังหารยังไม่เรียบร้อยแต่สีเฟิงเหนียนก็บอกไปว่าถ้าคราวหน้ามีการลอบสังหารอีกก็คงเดาตัวคนร้ายได้ไม่ยากสีเซียวก็เลยบอกว่าเฉินจือเป้าเป็นคนที่มีความสามารถต่อให้เป็นตัวเขาเองก็ไม่แน่ว่าจะสู้เฉินจือเป้าได้สีเฟิงเหนียนก็เลยบอกว่าถ้าเป็นแบบนั้นสีเซียวก็คงถ่อมตัวแล้วเฉินจือเป้านั้นมีวิธีแต่ว่าสีเซียวนั้นเป็นเจ้าแผนการสีเซียวก็เลยบอกว่าถ้าสีเฟิงเหนียนปกครองสีเหลียงคนแรกที่ต้องปราบพยศก็คือเฉินจือเป้าสีเฟิงเหนียนก็เลยบอกว่าตัวเขาเป็นแค่คนเสเพจะรับตำแหน่งที่ใหญ่โตแบบนี้ได้ยังไงและสีเซียวก็เป็นคนพูดเองว่าการลอบสังหารไม่รู้จะมาอีกเมื่อไหร่ถ้ายังไงก็ให้ตัวเขานั้นมีชีวิตอยู่ก่อนดีกว่าแล้วจากนั้นสีเฟิงเหนียนก็พาหนานกงผูเย่มาที่หอสดับคลื่นแล้วก็แนะนำเว่ยซูหยางหรือว่าท่านปู่เว่ยให้รู้จักเพราะว่าท่านปู่รู้ว่าหนังสือทุกเล่มนั้นเก็บอยู่ตรงไหนบ้างแล้วจากนั้นฉากก็ตัดมาที่ตลาดท่านฮวาหลินแห่งตระกูลหลินได้ยืนบนหลังคารถม้าเพื่อด่าทอสีเซียวและสีเฟิงเหนียนส่วนทางด้านสีเฟิงเหนียนเมื่อรู้ว่ามีคนด่าทอตัวเองที่กลางตลาดก็ได้ชวนเจียงหนีไปดูด้วยกันแต่เมื่อมาดูแล้วก็พบว่าการด่าทอนั้นไม่ได้เรื่องเท่าไหร่เพราะว่าท่านฮวาหลินนั้นไม่ได้เพิ่มการด่าแม่ไปด้วยแล้วจากนั้นก็มีคนตาบอดมาอยู่ที่ใต้รถม้าแล้วก็บอกว่ารถม้าของท่านฮวาหลินนั้นทับมือแล้วก็ทับขาเขา ส่วนท่านฮวาหลินเมื่อเห็นแบบนั้นก็ปฏิเสธไปเพราะว่าตัวเขานั้นไม่ได้ทำอะไรส่วนสีเฟิงเหนียนเมื่อเห็นแบบนั้นก็จำได้ว่าคนคนนี้เขารู้จักและตาแก่คนนี้ก็มีชื่อว่าสีหยงกวนและในอดีตตาแก่ก็คืออดีตทหารม้าของค่ายกล่องมัจฉาสีเฟิงเหนียนก็เลยบอกไปว่าตาแก่นั้นมาหลอกคนอีกแล้วสีเฟิงเหนียนได้ชวนให้ตาแก่กลับบ้านแต่ตาแก่ก็บอกไปว่าตัวเขานั้นยังมีธุระอยู่นั่นคือการปาผักใส่ท่านฮวาหลินและตาแก่ก็บอกไปว่าถ้าไม่มีทหารเปยเหลียงใต้ล่าก็ไม่มีวันสงบสุขเมื่อตาแก่ด่าจบชาวบ้านก็แยกย้ายส่วนสีเฟิงเหนียนก็พาตาแก่มาส่งที่บ้านแล้วก็วิ่งจับเป็ดเพื่อไปต้มกินและในระหว่างที่นั่งรอเป็ดอยู่นั้นสีเฟิงเหนียนก็บอกว่าตาแก่นั้นใจกว้างจริงๆแต่ตาแก่ก็กลับบอกไปว่าเป็ดที่อยู่ในเล้านั้นเป็นของเพื่อนบ้านถ้ายังไงสีเฟิงเหนียนก็ช่วยจ่ายตังค์ด้วยเมื่อกินเป็ดจนอิ่มแล้วสีเฟิงเหนียนก็ได้กลับมาที่จวนแล้วก็พบว่าท่านฮวาหลินนั้นได้ยืนรออยู่สีเฟิงเหนียนก็เลยพาท่านฮวาหลินก็ไปข้างในและตลอดทางที่ไปยังหอสดับคลื่นท่านฮวาหลินก็ได้กล่าวชื่นชมในตัวสีเฟิงเหนียนไปตลอดแล้วก็สำนึกขอบคุณที่จะพาไปพบกับเปยเหลียงซื่อจือแต่ท่านฮวาหลินก็กลับไม่รู้ว่าคนที่เขาคุยด้วยมาตลอดก็คือเปยเหลียงซื่อจือเมื่อมาถึงศาลาริมน้ำแล้วท่านฮวาหลินก็ได้ถามถึงเปยเหลียงซื่อจือสีเฟิงเหนียนก็เลยบอกไปว่าเขานี่แหละก็คือเปยเหลียงซื่อจือท่านฮวาหลินเมื่อรู้แบบนั้นก็ถึงกับตกใจเพราะระหว่างทางที่เดินมาเขาได้กล่าวชื่นชมมาตลอดทางแม่นางฝานก็เลยบอกว่าตลอดทางที่เดินมาด้วยกันสีเฟิงเหนียนนั้นจงใจปั่นหัวพวกเขาใช่ไหมแต่สีเฟิงเหนียนก็บอกไปว่าเขาช่วยพาทั้งคู่เข้ามาในจวนแล้วก็เตรียมสุราอาหารเพื่อต้อนรับอย่างดีและแบบนี้จะเรียกว่าปั่นหัวได้ยังไงท่านฮวาหลินได้ถามสีเฟิงเหนียนว่าตอนนี้ตระกูลสีครอบครองสามมณฑลแล้วก็อยากควบคุมกองทัพตอนนี้มีเจตนาที่จะทำอะไรกันแน่แต่สีเฟิงเหนียนก็กลับไม่สนใจก็เลยทำให้ท่านฮวาหลินนั้นหัวร้อนเป็นอย่างมากสีเฟิงเหนียนก็เลยบอกไปว่าเมื่อครู่ท่านฮวาหลินก็บอกแม่นางฝานเองว่าไม่ให้ใช้อารมณ์เพื่อทะเลาะวิวาทแต่ตอนนี้ท่านฮวาหลินก็กลับทำซะเองและแบบนี้ต้องเรียกว่าอะไรเมื่อสีเฟิงเหนียนได้พูดแบบนี้แม่นางฝานก็เลยโมโหแล้วจะชักกระบี่ออกมาท่านฮวาหลินก็เลยจงใจแล้วก็พูดออกมาว่าข้างกายของสีเฟิงเหนียนนั้นไม่มีองครักษ์แม้แต่คนเดียวถ้ายังไงไม่กลัวถูกลอบสังหารเหรอสีเฟิงเหนียนก็เลยบอกไปว่าถ้ากล้าลอบสังหารในจวนอ๋องคนคนนั้นก็ใจกล้าไม่เบาแต่ท่านฮวาหลินก็บอกไปว่าเพื่อคนใต้หล้าต้องสละชีพแล้วอย่างไรกันเมื่อท่านฮวาหลินพูดจบแม่นางฝานก็ลงมือทันทีแต่ก็ถูกชิงเหนียวนั้นขัดขวางเอาไว้แท้จริงแล้วชิงเหนียวก็คือหน่วยกล้าตายที่สีเซียวได้ส่งมาคุ้มครองสีเฟิงเหนียนเพราะว่าสีเฟิงเหนียนนั้นไม่เป็นวรยุทธ์และวิชาที่ชิงเหนียวใช้ก็เป็นวิชาหอกแล้วสาเหตุที่สีเฟิงเหนียนนั้นจงใจพาท่านฮวาหลินและแม่นางฝานเข้ามานั่นก็เป็นเพราะว่า ถ้าแม่นางฝานลงมือ ชิงเหนียวจะลงมือเพื่อช่วยสีเฟิงเหนียนไหมเพราะว่าสีเฟิงเหนียนนั้นสงสัยมานานแล้วว่าชิงเหนียวก็คือคนที่สีเซียวส่งมาอยู่ข้างกายเพื่อคุ้มครองเขาส่วนแม่นางฝานก็ได้บอกไปว่าเรื่องการลอบสังหารเป็นนางที่ลงมือทำทั้งหมดส่วนท่านฮวาหลินไม่มีส่วนเกี่ยวข้องสีเฟิงเหนียนก็เลยบอกไปว่าโทษของการลอบสังหารนั่นก็คือถลกหนังแล้วก็ไปตากบนกำแพงท่านฮวาหลินไม่ได้ยินแบบนั้นก็กลัวมากก็เลยบอกไปว่าตัวเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องและเขาก็พบกับแม่นางฝานโดยบังเอิญเท่านั้นสีเฟิงเหนียนก็เลยเอากระบี่ให้กับท่านฮวาหลินและก็บอกให้ท่านฮวาหลินเอากระบี่ไปแทงแม่นางฝานแต่ว่าท่านฮวาหลินก็กลับไม่กล้าแทงทั้งที่แม่นางฝานได้บอกให้เขานั้นลงมือได้และท่านฮวาหลินก็ได้คุกเข่าแล้วก็ขอร้องสีเฟิงเหนียนพร้อมทั้งด่าทอตัวเองที่เลอะเลือนแล้วก็ตบหน้าตัวเองสีเฟิงเหนียนก็เลยบอกไปว่าถ้าไม่กล้าฆ่าคนนั้นกล้าตีคนหรือไม่สีเฟิงเหนียนได้สั่งให้ท่านฮวาหลินนั้นไปตบแม่นางฝานและในตอนที่ท่านฮวาหลินง้างมือสีเฟิงเหนียนก็ได้บอกว่าถ้ายังไงก็ด่าสักหน่อยก็ได้เมื่อท่านฮวาหลินได้ด่าแม่นางฝานแล้วเขาก็ได้หลับตาแล้วก็ง้างมือตบลงไปชิงเหนียวก็เลยเอามือมารับเอาไว้ส่วนสีเฟิงเหนียนก็บอกไปว่าเขานั้นทนดูต่อไปไม่ไหวแล้วก็เลยลุกไปถามแม่นางฝานว่าสิ่งที่ท่านฮวาหลินทำแม่นางฝานนั้นโกรธหรือไม่แต่แม่นางฝานก็กลับบอกว่านางนั้นเป็นคนหลอกท่านฮวาหลินจะตีจะว่าก็สมควรแล้วและนางก็ไม่แค้นเคืองสีเฟิงเหนียนก็เลยสั่งให้ชิงเหนียวนั้นเอาแม่นางฝานไปขัง
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และตอนนี้แอดมินมีระบบสมาชิกแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถสนับสนุนแอดมินได้ โดยกดปุ่มสมัครที่ด้านล่างวิดีโอนี้ เพื่อเป็นแรงสนับสนุนให้แอดมินพัฒนาและทำคลิปออกมาอีกเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ